สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาพบกับเรื่องเล่าตำนานนิทานพื้นบ้านโดยผมม่อนสุปกรณ์และทีมงานเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ อยู่ที่บ้านตาทองตำบลตาทองอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับพิกัดก็คืออยู่ถนนเส้นสองสามระหว่างจังหวัดยโสธรและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตำนานจะเป็นอย่างไรสถานีนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพากันไปรับชมกันนะครับวันนี้อากาศจะสลัวสลัวหน่อยนะครับ และก็มาถึงแล้วนะครับนี่ก็คือองค์ธาตุก่องข้าวน้อยนะครับวันนี้ที่ผมจะพามา ชมกันแล้วก็จะเล่าตามตำนานนิทานพื้นบ้านนะครับเนาะว่ามันมีกี่ตำนานมีอะไรบ้างมีสถานที่ไหนบ้างที่เกี่ยวข้อง พวกเราจะขอเล่าเป็นสองตำนานแล้วก็จะใช้ทั้งภาษากลางและภาษาถิ่นในการสลับกันไปเพื่อเป็นอรรถรสสำหรับผู้ฟังนะครับขอเล่าเริ่มตำนานแรกนะครับตำนานแรกจะมีบักทองแล้วก็แม่ของนายทองชื่อยายสานะครับสมมุติชื่อขึ้นมานะครับตามตำนานนะครับชื่อยายสากับทองอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นแม่กับลูกนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงหน้านานะครับช่วงทำนาทองเนี่ยเดี๋ยวออกไปหน้าตั้งแต่เช้านะครับไปหน้าแต่เช้า เช้าเท่าไหนนะครับมันจะมีเวลาเทียบเคียงโดยผมจะใช้หลักการเทียบเคียงก็คือคำว่าเช้าของคนอีสานเนี่ยครับที่จะออกไปท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมันจะมีมอสมันจะมีกลอนลำที่คนอีสานเขาแต่งไว้นะครับว่า อ่ารุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตูรีบออกนา เล่งลุดไทยหุดนา รีบนำฟ้าฟ้าวนำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นั่นดน เอานาสู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า เฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้านะครับ รุ่งแจ้งพ่อพุ่มภูตื่นเช้าตู่รีบออกนา รุ่งแจ้งพ่อพุ่มภูคือสว่างพอสลัวสลัวอ่ะสว่างเท่าไหนครับมันจะมีเวลาเทียบเคียงอีกนะครับก็คืออาศัยว่าประมาณว่าเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับหรือชุมชนเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยนาฬิกาไม่มีพระวัดป่าไม่มีนาฬิกาเราจะอาศัยเวลาไหนรุ่งรุ่งแจ้งพอพุ่มภูเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับแล้วยกมือขึ้นมามือมันจะไปทางทิศตะวันออกแล้วให้เรามองตรงนี้นะครับ มองฝ่ามือถ้าฝ่ามือเห็นลายนิ้วมือนะครับนั่นคือรุ่งแจ้งโพพุ่มภูภาษาอีสานนะครับจะบอกว่ายางใดบ่ของบ่ค่ายางใดบ่ต่ำต่อนะครับก็คือจะใช้เวลานี้ในการออกท้องทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ถ้าเทียบเคียงเวลาปัจจุบันนะครับก็จะตกราวตีห้าครึ่งนะครับ ในตำนานนะครับบอกว่าบักทองเนี่ย ไปหน้าจะเศร้านะครับเพื่อไปไถนานะครับทางแม่คือย่ายสาเนี่ยนะครับ วันนั้นจะใส่บาตรสีใส่บาตรแตงจังหันนะครับ ตั้งจังหันก็คือไปถวายภัตตาหารเช้าด้วยมันก็เลยช้านะครับ กว่าแม่นะครับจะใส่บาตร และไปจังหันคือไปถวายภัตตาหารเช้ากว่าพระจะยัดถาสัพพีเสร็จให้พรกว่าจะกลับบ้านนะครับ ท้องนะครับเทิงไถนาตามตำนานว่าเทิงไถนาเทิงจมหายแมว จะเป็นนานมาเด้ว่าสันหิวเข่าแล้วไปแต่เช้าครับไปแต่ตีห้าครึ่งครับถ้าปกติภัตตาหารเช้าอย่างต่ำก็เจ็ดโมงครึ่งกว่าจะเสร็จ กว่าแม่จะกลับบ้านมาเตรียมห่อข้าวใส่กล่องข้าวนะครับให้นายทองนะครับมันก็อาจจะสายสายมากนะครับ ตามตำนานนี่ว่านายทองนี่เทิงไถนานะครับเทิงไถนาเทิงตีควายไปน้ำซูนหลายหิวเข่าแห้งนะครับบ่ได้กินข้าวตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนฮอดเจ็ดโมงครึ่งล่วงเข้าแปดโมงนะครับ มันจะมีอ่าพญาอีสานนะครับแหล่เป็นกรลำนะครับบอกว่าแม่เนี่ยเตรียมกล่องข้าวใส่กล่องเล็กยัดเข้าไปแน่นมาก เตรียมปิ้งปลาต้มปลาไปให้นะครับกับปลาแดกแจวนะครับ ทั้งหาบทั้งค้อนแลนไปหานายทองนะครับ พ่อไก่สีหอดนะครับ พ่อย่ายสาแลนไปไก่สีหอดนะครับ ห้องเอิญสะดุครับ ท้องท้องลูกหลาลูกคำมากินข้าว แม่เอาเขามาให้นะครับ คนอีสานนะครับผู้ฟังนะครับคนอีสานจะเปรียบเทียบลูกตัวเองเนี่ยดังดังทองคำนะครับคำว่าทองคำของภาษาอีสานนะครับ คนอีสานจะเรียกทองตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตตรงนี้นะครับคำว่าทองตรงนี้จะเรียกว่าคำ คนอีสานโบราณจะเรียกว่าคำนะครับลูกหลาลูกคำก็คือลูกสุดที่รักนะครับคนอีสานจะรักลูกมากโดยคำกล่าวที่ว่าไผว่าซัวข่อยว่าดีไผว่าพักซี่ข่อยว่าพักบัวไผว่าขี่กัวข่อยว่าทองคำนะครับเขาจะรักลูกมากนะครับ ท้องท้องลูกหลานลูกคำมากินข้าวแม่ห่อข้าวมาฝากมานะครับบอกท้องเห็นนะครับเห็นแม่หาบ กระตาเข่าก็พายกองเข่านะครับ บอกท้องเห็นแล้วเห็นกองเข่ากองน้อยนิดเดียวนะครับโดยความโมโหนะครับ ฟ้าว่างเสือกว่างขั้นไถนะครับไปล่าเอาแอก แอกนะครับตามตำนานว่าแอกนะครับ ได้แอกมา มาถามแม่นะครับ อีแม่เจ้าขมาซาแท้เจ้าบอกข่อยหิวข้าวนะครับ ทางแม่ละว่าท้อง แม่ไปจังหันอยู่แม่เลยมาซาท่านนี่มากินข้าวแม่ยกถาด ตะกร้านะครับที่ใส่ข้าวและกล่องข้าวขึ้นมานะครับบอกท้องนะครับด้วยความหิวโหยและขาดสติเห็นกองเข่าแม่นะครับกองเข่ากองน้อยนิดเดียวนะครับเลยบอกไปว่ากองเข่าซ้ำนี่มันมาสิเยี่ยมมัน ตามตำนานนะครับบอกว่าบอกท้องใส่แอกนะครับ แอกคือไม้ที่เหลาคล้ายตัววีเพื่อทัดกับโหนกของควายแล้วก็ผูกเชือกโยงกับคันไถนะครับในการล็อกไปนะครับ ท้องนะครับด้วยความโมโหและขาดสตินะครับ ใส่แอก ตีแม่นะครับพี่น้องตีแม่ตำนานว่าแม่นี่เทิงห้องว่าอย่าเฮ็ดแม่อย่าเฮ็ดแม่นะครับ ตีแม่ทำลายแม่แม่นี่ล้มเอ็ดเลดผาดกันแท้หน้าเลยว่าซั่นครับ ล้มและสลบแน่นิ่งไปนะครับด้วยความโมโหหิวนะครับ หลังจากนั้นเห็นแม่ล้มแล้วบอกท้องฟ้าวถิ่มแองครับล่าวเอาห่อเขา ไปกินข้าวอยู่เถียงนานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยผมขอนอกประเด็นนิดนึงครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ากล้องเข่ากับกระติบเข่ามันต่างกันหม่องใดนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับ อันในกล้องเข่าได้กระติบเข่านะครับถ้าเป็นแถบบ้านผมนะครับ อันนี้จะบอกว่าคือกระติบเข่านะครับอันนี้คือกระติบเข่าจะเป็นทรงนี้นะครับทรงกระบอกนะครับอันนี้คือกระติบข้าวนะครับส่วนคำว่ากล้องเข่านะครับพี่น้องครับ บ้านผมจะเอิ่นใส่ตรงนี้ว่าเป็นกระติบเข่านะครับ นี่คือกระติบเข่ากระติบเข่าโบราณนะครับจะมีฐานก็จะฝาก็จะเป็นลักษณะคือจรวดนะครับ หลักการนะครับพี่น้องใส่เข่าแล้วครับเขาจะไม่ใส่ข้าวประมาณนี้นะครับเขาจะใส่พูนขึ้นมา ใส่พูนขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เวลาเราปิดฝานะครับฝามันเป็นลักษณะอูมอยู่แล้วมันจะสามารถปิดได้ข้าวมันจะเป็นสองเท่าของกระติบนะครับ ข้าวว่ากองเขาหน่อยหน่อยแต่กองครับแต่ว่าเขามันลักษณะเขามันจะขึ้นสูงเป็นสองเท่าในกล่องครับ หลังจากนั้นบอกท้องกินเขานะครับ บอกท้องกินเขากินไปกินในบกี้ค่ำครับพี่น้องข้าวเหนียวนะครับอย่าลืมว่าข้าวเหนียวนะครับ แค้นนะครับแค้นจุกอกครับอิ่มครับ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้ว เกิดสติขึ้นเกิดความยับยั้งชั่งใจนะครับเกิดสติได้ว่าโอ้ไปทำลายแม่ไปฟ้าวชิมห่อเขานะครับ แล่นไปอุ่มแม่นะครับกลับมาเถียงหน้านะครับ ห้องเอิ่นอีแม่อีแม่ สบถคำขอโทษนะครับที่ได้ทำลายมารดาไป แล้วก็เลี้ยวเบิ่งกล้องเขาเจ้าของปรากฏว่า กล้องเขาเจ้าของกินข้าวกระเบิดพี่น้อง กินข้าวกระเบิด เทิงห้องเทิงไห้ แม่ได้เสียชีวิตลงนะครับจากการได้ที่ตัวเองได้มาทุฆาตมารดาของตัวเองไปนะครับ ตามตำนานนะครับบอกว่าได้ท้องเนี่ย ห้องไห้โศกเศร้าโศกาหลายนะครับที่ได้ทำลายแม่โดยความที่ขาดสติยับยั้งบ่ยับยั้งชั่งใจขาดสติโมโหหิวนะครับ ก็เลยนะครับทำการฌาปนกิจศพแม่นะครับ แล้วนำอัฐิทั้งหมดนะครับ มาก่อเป็นธาตุเจดีย์เพื่อบูชาคุณแม่และเพื่อขอไถ่บาปแม่ณสถานที่ที่แห่งนี้ครับ นี่คือตำนานแรกนะครับ นี่คือตำนานแรกนะครับสำหรับธาตุก่องข้าวน้อยนะครับที่เกี่ยวพันกับสถานที่จุดๆนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าองค์พระธาตุพนมนั้นสร้างเมื่อปีพุทธศักราชแปดโดยพระมหากัสสปะซึ่งสร้างไว้ที่ภูกำพร้าปัจจุบันนี้ก็คืออำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ เอาละจะสร้างไว้กี่ร้อยปีกี่พันปีล่วงมาแล้วอันนี้ไม่ทราบแต่ตำนานที่สองที่ผมจะกล่าวขานก็คือองค์พระธาตุพนมนั้นได้สร้างมาแล้วเกิดการชำรุดทรุดโทรมเป็นที่เศร้าหมองของพระศาสนาผู้นับถือในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรไม่รู้ว่าจะเป็นอาณาจักรไหนศรีโคตบูรณ์ล้านช้างเหลือยังไม่ทราบนะครับแต่ตามตำนานบอกว่าพระธาตุพนมเกิดความชำรุดทรุดโทรมและเศร้าหมองได้มีการเป่าประกาศในเมืองแวดล้อมนะครับเป่าประกาศว่าจะมีการบูรณะองค์พระธาตุพนมนะครับขอให้เมืองใดที่ศรัทธาในพระศาสนา รวมทุนทรัพย์ปัจจัยเพื่อมาบูรณะองค์พระธาตุพนมซึ่งมีเมืองเมืองหนึ่งครับจะเป็นขอมหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน ได้ยกคาราวานมานะครับ ทรัพย์สินที่สำคัญในคาราวานนั้นนะครับ ก็คือถาดทอง เป็นถาดทองนะครับ ถาดทอง ได้ถาดทองมาแวะพักที่จุดจุดนี้นะครับ แล้วปรากฏว่ามีมีบ้านอื่นเมืองอื่น ที่เขาเดินทางย้อนกลับมา แล้วก็มาแจ้งบอกว่าธาตุพนมนั้นได้บูรณะเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้ท่านกลับบ้านกลับเมืองท่านไปซะ เพราะเจตนารมณ์ในการบูรณะนั้นเสร็จสิ้นลงแล้ว ชนกลุ่มนี้ก็เลยเอาเอาละเอายังไง จะไปต่อเจตนาก็เสร็จสิ้นแล้ว จะถอยกลับก็กลัวโดนปล้นนะครับ เพราะมีทรัพย์สินมามาก เลยได้ร่วมกันนะครับนำถาดทองตัวนั้นนะครับ ก่อเป็นเจดีย์ครอบไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ณจุดจุดนี้นะครับ ซึ่งก็เลยกลายเป็นตำนานธาตุถาดทอง การเวลาผ่านไปหลายร้อยปีหรือกี่ปีไม่ทราบคำว่าถาดทอง ถาดไปถาดมาถาดมาถาดไปเลยกลายเป็นว่าตาดทองนะครับในปัจจุบันตำนานนี้จะมีคนเชื่อถือเยอะไหมก็มีบ้างนะครับ จนถึงขนาดที่ ป้ายนะครับ ที่ถนนแจ้งสนิทนะครับ เคยมีป้ายสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับ ติดป้ายว่าธาตุถาดทองชี้เข้ามานะครับ จะมีป้ายบอกนะครับว่าธาตุถาดทอง แต่ป้ายนี้หายไปเนื่องจากการขยายถนนแจ้งสนิทนะครับ และก็จะมีนะครับหนังสือนะครับ ครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีรุ่งเรืองเมืองยศนะครับ ก็จะบรรยายเรื่องธาตุถาดทองนี้ไว้ด้วยในหนังสือนะครับ เพื่อเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นตำนานอีกตำนานนึงที่เกิดขึ้นณจุดจุดนี้ ในจังหวัดยโสธรของเรานะครับ ถ้าตำนานนะครับตำนานที่เกี่ยวข้องกับการบูรณะพระธาตุพนมนอกจากตำนานธาตุถาดทอง ยังมีอีกสองตำนานที่ผมจะขอเล่านอกเรื่องไปนะครับ คือหนึ่งตำนานบ้านขุมเงินนะครับ บ้านขุมเงินตำบลขุมเงินอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรที่ตั้งก็คืออยู่ติดถนนหมายเลขสองสามของเรานี่เองนะครับตำนานนี้มีอยู่ว่าธาตุพนมก็เกิดการเศร้าหมองอีก เศร้าหมองยุคไหนไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าตำนานก็คือมีชนชาวลาวนะครับ อพยพมาโดยนำทรัพย์สินใส่ไหมา เยอะแยะมากมายนะครับ เมื่อมาถึงจุดจุดนั้นนะครับ ได้แวะพัก และมีชุมชนอื่นเดินทางกลับมา และแจ้งว่าธาตุพนมนั้นได้บูรณะเสร็จสิ้นแล้ว ชุมชนนั้นก็เลยคิดว่าเอ้าถ้าจะไปต่อเจตนาก็เสร็จสิ้นแล้วเหมือนกัน ถ้าจะกลับก็กลัวโดนปล้นอยู่เหมือนกัน เพราะสิ่งที่เองขนมานะครับ มีทั้งไหเงินไหทองเต็มไปหมดนะครับ เลยตัดสินใจไม่กลับบ้านเมืองตัวเอง ฝังไหเงินทั้งหมดนั้นเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมภาษาลาวเอิ่นขุมนะครับ ขุมเงินขุมทองนะครับ ก็เลยสร้างหมู่บ้านทับลงไปเลยนะครับ เลยกลายเป็นบ้านขุมเงินณปัจจุบันนี้ ในหมู่บ้านกลางหมู่บ้านก็ยังมีรูปปั้นคนหาบเงินหาบทองมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันเพราะเป็นตำนานที่เป็นเรื่องจริงนะครับ และสิ่งที่พิเศษมากเลยในบ้านขุมเงินนะครับ คือวัดบึงขุมเงิน ในวัดบึงขุมเงินนั้นนะครับ จะมีโบราณวัตถุอยู่เรียงรายไปหมด คือใบเสมานะครับ ใบเสมายุคทวารวดีเป็นเสมาหินทรายนะครับ หนึ่งในจำนวนนั้นมีใบหนึ่งที่แกะแกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้า ปางเสวยวิมุตติสุขคำว่าเสวยวิมุตติสุขนี่คือความสุขจากการหลุดพ้นนะครับก็คือปางสวัสดิกามุทานะครับในคติของฝั่งทางมหายานนะครับจะเป็นก็คือหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จ ตรัสรู้ ในสัปดาห์ที่สองครับพระองค์ครับ ได้ยืนขึ้นและระลึกถึง บุญคุณของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับที่นะครับที่ได้เป็นร่มเงาให้ตอน ก่อนเสด็จก่อน ตรัสรู้นะครับ โดยลักษณะนะครับลักษณะจะทำลักษณะนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพนะครับเพราะตัวเองนะครับเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสูงสุดแล้วในพระศาสนาไม่มีใครสูงสุดยิ่งกว่าแต่การที่จะระลึกคุณนะครับ ถ้าจะไหว้ก็ไม่ใช่ถ้าจะอัญชลีวันทาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทางมหายานเขาจะมีลักษณะนี้ครับเป็นพระพุทธรูปปางสวัสดิกามุทานะครับ พิเศษมากในประเทศไทยแห่งนี้นะครับ มีการทำลักษณะอยู่แค่สองที่นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นภาพสลักหินอยู่ในถ้ำถ้ำพระโพธิสัตว์อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับแต่อันนั้นจะเป็นจะมีรูปสลักของพระพุทธเจ้าปางปฐมเทศนานะครับแล้วก็จะมีพระศิวะแล้วก็จะมีพระวิษณุสีกรนะครับแต่อีกสองกรนั้นก็คือทำสวัสดิกามุทาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือเป็นภาพสลักพันปีในยุคทวารวดีนะครับมีอยู่สองที่ในประเทศไทยนะครับ แต่สำหรับวัดบึงขุมเงินนี้นะครับที่ผมยกมาก็คือเป็นภาพสลักหินทรายที่อยู่ในใบเสมานะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับเป็นสิ่งที่พิเศษมากสำหรับจังหวัดยโสธรนะครับ อีกตำนานหนึ่งนะครับก็อันนี้จะไม่เกี่ยวกับการบูรณะแต่จะเป็นการก่อสร้างเลยก็คืออยู่ที่บ้านโพนทันตำบลโพนทันอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรถัดจากบ้านขุมเงินไปนะครับอันนี้จะเป็นตำนานที่ชาวขอมเลยนะครับระบุเลยว่าคือชาวขอมชาวขอมจากหลายหัวเมืองขนอิฐ กับหินมาเพื่อจะไปก่อสร้างธาตุพนม แต่เพื่อเป็นการรอรอขบวนคาราวานจากเมืองต่างๆแล้วมาบรรจบกันเลยรอกันที่โนนนั้นโนนแห่งนั้นนะครับโดยได้เอาอิฐหินมากองรวมกันไว้ ปรากฏว่าก็มีชุมชนที่เดินผ่านไปผ่านมาครับย้อนกลับมาก็บอกว่าพระธาตุพนมได้สร้างเสร็จแล้วนะครับพระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้ว ตัวเองจะทำยังไงล่ะทีนี้ก็เลยรวบรวมอิฐหินที่เหลือนะครับก่อเป็นเจดีย์ขึ้นมานะครับ และตั้งชื่อธาตุนั้นว่าธาตุโพนทันในปัจจุบัน ก็สามารถเข้าไปรับชมได้แต่องค์ปัจจุบันนั้นไม่ใช่องค์เดิมนะครับองค์เดิมที่ก่อสร้างมาแต่โบราณนั้นได้ล้มไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เขาว่ากันว่ามีน้ำท่วมใหญ่เลยทำให้พระธาตุองค์เดิมล้มนะครับผ่านไปสิบปีครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ชาวบ้านได้มีการรวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยและก่อพระธาตุครอบพระธาตุองค์เดิมไว้นะครับ ปัจจุบันก็ตั้งอยู่ที่วัดบ้านโพนทันครับก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ นี่คือสามตำนานที่เกี่ยวข้องกับพระธาตุพนม ซึ่งตำนานธาตุถาดทองก็คือเกี่ยวข้องกับสถานที่จุดๆนี้ มันก็จบไประหว่างตำนานที่เกิดขึ้นนะครับและผมจะย้อนกลับมาตำนานที่หนึ่งถ้าใครยังจำได้นะครับตำนานที่หนึ่งที่ว่ามีนายทองกับยายสานะครับปรากฏว่ามันจะมีความเชื่อความเชื่อหนึ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจุดๆนี้นะครับ จะมีชุมชนอีกชุมชนหนึ่งคืออยู่ที่บ้านสะเดาตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรแห่งนี้คือข้ามทุ่งไปประมาณสามกิโลเมตรนะครับจะมีธาตุที่เกิดขึ้นอยู่ที่วัดทุ่งสะเดาครับชาวบ้านบ้านสะเดานั้นมีความเชื่อว่าธาตุตรงนั้นแหละคือที่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตำนานก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ของจริงนะครับคือถ้า เราจะเปรียบเทียบศิลปะในการก่อสร้างศิลปกรรมนะครับ ถ้าใครเคยชมคลิปผม อี พี สองที่ไปพระธาตุพระอานนท์ครับ ผมเล่าทิ้งท้ายว่าให้ดูศิลปะพระธาตุพระอานนท์ กับศิลปะการก่อสร้างธาตุของพ่อของเจ้าเมืองคือเจ้าฝ่ายหน้านะครับ จะมีความที่แตกต่างกัน ให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้ครับ ให้ท่านสังเกต เรือนธาตุแล้วก็องค์ประกอบ ศิลปกรรมทั้งหมดของ ธาตุก่องข้าวน้อยองค์นี้นะครับ จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาก กับพระธาตุพระอานนท์นะครับ ซึ่งพระธาตุพระอานนท์นั้นสร้างขึ้นมาเพื่อบรรจุอัฐิธาตุของพระอานนท์ซึ่งเป็นพระอรหันต์นะครับ ซึ่งสร้างมาไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาในพระศาสนานะครับ ซึ่งถ้าเรามองคิดว่าถ้าเราจะทำธาตุให้ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย จำเป็นไหมที่ต้องสร้างวิจิตรพิสดารขนาดนี้นะครับ เราสามารถเทียบเคียงกันได้นะครับ สามารถเทียบเคียงกันได้กับธาตุของพ่อของเจ้าเมือง นะครับ คือเจ้าฝ่ายหน้า คุณจะขอเรียกว่าเจ้าฝ่ายหน้าที่เป็นชื่อของท่านนะครับ เจ้าฝ่ายหน้านะครับ อัฐธาตุของท่านอยู่ข้างกันกับพระธาตุพระอานนท์เราจะสามารถแยกแยะกันได้ว่า ก่อสร้างการก่อสร้างให้ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหน อันนั้นจะเป็นลักษณะบัวเหลี่ยมแล้วก็ชะลูดขึ้นไปเลยนะครับ เป็นศิลปะล้านช้างนะครับ จะมีอีกที่หนึ่งที่เหมือนกันนะครับ เป็นสองที่ก็คืออยู่ที่ วัดป่าดอนธาตุอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ อันนั้นว่ากันว่าก็บรรจุอัฐิของเจ้าเมืองค้อวังเหมือนกัน จะเป็นลักษณะเดียวกันกับพระธาตุของกับธาตุของเจ้าฝ่ายหน้า จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาก จนแทบจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ ก็คือของเจ้าฝ่ายหน้าที่อยู่วัดมหาธาตุและอยู่วัดป่าดอนธาตุของค้อวังนะครับ และเราสามารถเทียบเคียงกันได้กับ ธาตุที่อยู่วัดทุ่งสะเดา ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันแต่เพียงแค่ย่อส่วนลงมา นั่นคือธาตุที่ก่อสำหรับ อัฐิของปุถุชนคนธรรมดา ซึ่งชาวบ้านสะเดาก็เชื่อว่าตำนานของข้าวน้อยฆ่าแม่นั่นแหละ ต้องอยู่ที่นั่นนะครับสำหรับวัดวัดทุ่งสะเดานะครับ นี่คือสองตำนานสองตำนานที่เกิดขึ้นในจุดจุดนี้นะครับ ว่าตำนานที่หนึ่ง ก็คือ บักท้องขาแม่ตำนานที่สองคือมีธาตุถาดทอง แต่บักท้องขาแม่มันจะเกิดขึ้นสองสถานที่ที่มีความเชื่อคล้ายกันคือจุดจุดนี้ และวัดทุ่งสะเดานะครับ แต่ผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบระหว่างธาตุให้ดูนะครับ ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะว่ายังไงนะครับ ก็จบกันไปในตำนานนะครับที่เกิดขึ้นในจุดจุดนี้นะครับ นี่คือองค์ประกอบภาพรวมของโบราณสถานแห่งนี้นะครับ นี่ก็จะประกอบไปด้วยเจดีย์ลายต่างๆ ที่ ล้อมรอบของธาตุก่องข้าวน้อยนี้ไว้นะครับ และจะมีใบเสมานะครับ ยุคทวารวดีนะครับ ว่ากันว่าใบเสมาส่วนใหญ่นี้ถูกนำไปเก็บไว้ที่วัดศรีธรรมารามนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะฝังไว้ที่นี่สันนิษฐานว่าที่นี่เคยเป็นวัดมาก่อนตั้งแต่สมัยทวารวดี หรือมีการ อาศัยอยู่ของชุมชนในยุคนั้นนะครับ และนี่คืออูบมงนะครับ อูบมงตรงนี้ธาตุธาตุตรงนี้ธาตุอูบมงตรงนี้จะมีพระพุทธรูปปางสมาธินะครับประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ คือมีเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ผู้คนเริ่มรู้จักตำนาน ผู้คนเริ่มที่จะเข้ามากราบไหว้นะครับ ซึ่งความเชื่อณจุดจุดนี้ก็บอกว่านี่แหละคือธาตุของข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับ ก็เลยประมาณว่า เอ้า คือสิมาไหว้ธาตุขาแม่มันบ่ดีอ่ะบอกทองมันขาแม่ชาวบ้านบ้านตาดทองครับก็เลยสร้างธาตุตรงนี้ขึ้นมานะครับเรียกว่าอูบมุงนะครับแล้วก็ปั้นปั้นพระพุทธรูปนะครับปั้นพระพุทธรูปปางสมาธินี้ขึ้นมาไว้ ก็คือเป็นกุศโลบายนะครับว่าการเข้ามาต้องมาไหว้พระพุทธเจ้าก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปชมธาตุของข้อน้อยนะครับสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิต่ออิฐถือปูนนะครับ และนี่ก็คือใบเสมาส่วนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ โบราณสถานแห่งนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่สมบูรณ์นะครับที่มีลายแกะสลักได้นำย้ายไปที่วัดศรีธรรมารามแล้วนะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งที่เหลือก็อยู่ประมาณเกือบยี่สิบใบเหมือนกันครับใหญ่มากจริงๆนะครับส่วนหนึ่งนำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดศรีธรรมารามเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกคลิปหนึ่งคือวัดศรีธรรมารามก็มีโบราณสถานโบราณวัตถุ ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ และก็จบลงไปในเรื่องเล่าคร่าวๆนิทานพื้นบ้านนะครับเกี่ยวกับธาตุก่องข้าวน้อยธาตุถาดทองณบริเวณนี้นะครับว่ามีตำนานเกี่ยวกับตำนานอะไรบ้างนะครับมีเรื่องเล่าสถานที่ใดบ้างที่สอดคล้องกันที่ขัดแย้งกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผู้เล่านะครับไม่มีเจตนาจะลบหลู่สถานที่หรือมีเจตนาที่จะลบหลู่ความเชื่อส่วนบุคคลในชุมชนแถบนี้ ไม่มีเจตนาที่จะสร้างตำนานใหม่ไม่มีเจตนาที่จะเกิดให้สร้างความขัดแย้งนะครับแต่เพียงแค่อยากนำเสนอนิทานพื้นบ้านนะว่ามีตำนานใดบ้างอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับว่าส่วนจริงไม่จริงเท็จจริงประการใดมันเป็นเพียงแค่นิทานหรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่นิทานที่เป็นมุขปาฐะคือคนแก่เล่าให้ลูกหลานฟังเพื่อปลูกฝังครับวิถีชีวิตตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรการทำไร่ทำนาและที่สำคัญนะครับ ความกตัญญูกตเวที ความมีสตินะครับ
วัฒนธรรมล้ำค่า
ความมีสติยั้งคิดนะครับความรักที่มีต่อแม่และลูกนะครับผมคิดว่า
ศักดิ์สิทธิ์ดอนปู่ตา เสมาโบราณ
ผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะสอนเรื่องนี้เสียมากกว่า
ตำนานธาตุก่องข้าวน้อย
โดยผูกเข้ากับ โบราณสถานที่เกิดขึ้นในชุมชน
สวัสดีครับ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาก็แล้วกัน
เทศบาลตำบลตาดทองขอต้อนรับทุกท่าน
สุดท้ายนี้ผมม่อนสุภกรนะครับ
ที่เกียรติมาเยี่ยมชมธาตุก่องข้าวน้อยบ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
และทีมงาน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ